ไอ้สีส้มๆที่วิ่งอยู่ในสมองมันคือน้ำเหลือง
มีน้ำเหลืองอยู่สี่ลิตรสี่ลิตรนี่เยอะมากนะอันนี้ครึ่งลิตรยังหนักเลยนะฮะ
ตรงนี้ครับปึงปึงมันเริ่มต้นจากปลายเท้าปลายมือและก็ปลายหัวครับสิ่งสกปรกจะถูกดูดไปที่ต่อมน้ำเหลืองแบบนี้ครับ
ฟูจิครับคุณรู้จักต่อมน้ำเหลืองไหมซึ่งสำคัญมากประเทศญี่ปุ่นกำลังให้ความสนใจนี้อยู่แต่ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนล่ะแล้วมันทำหน้าที่อะไรล่ะมันมีหน้าที่ขับพิษออกจากร่างกายเราพยายามกินของดีๆเข้าร่างกายแต่เราเคยรู้ไหมว่าต้องขับพิษที่ตกค้างในร่างกายทำยังไงต้องดูต่อมน้ำเหลืองครับ
ต่อมน้ำเหลืองมีหน้าที่ทำอะไรครับไม่รู้ค่ะไม่รู้ครับไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะนี่คือสมองนะครับไอ้สีส้มๆที่วิ่งอยู่ในสมองแบบนี้เนี่ยมันคือน้ำเหลืองกำลังล้างสิ่งสกปรกออกจากสมองครับ
ในร่างกายทุกส่วนของเราจะมีขยะจะมีปฏิกูลหลงเหลืออยู่ไอ้ต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละจะมีหน้าที่ขับของเสียที่อยู่ในเซลล์ต่างๆในร่างกายออกไปแต่ถ้าต่อมน้ำเหลืองไม่ดีก็จะทำให้เราเป็นโรคต่างๆมากมายเช่นอัลไซเมอร์เป็นโรคหัวใจเป็นโรคต่างๆที่เราคิดไม่ถึงครับ
ต่อมน้ำเหลืองไม่ดีก็ทำให้แก่ง่ายและความจำก็ไม่ดีด้วยต่อมน้ำเหลืองไม่ดีทำให้เกิดเป็นโรคกระดูกเป็นโรคต้อกระจกเป็นโรคหัวใจเกี่ยวกับโรคลำไส้อักเสบด้วย
คำถามต่อมน้ำเหลืองอยู่ที่ไหนของร่างกายบางคนบอกอยู่ตรงนี้บางคนบอกอยู่ตรงนี้บางคนอยู่ตรงนี้บางคนอยู่ตรงนี้บางคนอยู่ตรงกวางขาตรงไหนกันแน่คำตอบคือ
คนนี้บอกอยู่ตรงนี้คนนี้บอกอยู่ตรงนี้คนนี้บอกอยู่ตรงนี้เพื่อนๆตั้งใจดูให้ดีนะครับในภาพนี้ตรงไหนคือต่อมน้ำเหลืองใครดูออกบ้างคำตอบคือตรงนี้ครับปึงปึงนี่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันใสมากเลยครับตรงนี้ใสมากเลยครับธรรมดาจะดูไม่ค่อยออกเลยนี่คือต่อมน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองที่ใสมากเลยครับศาสตราจารย์ชิโมดะวิจัยเรื่องต่อมน้ำเหลืองท่านได้ถ่ายภาพต่อมน้ำเหลืองได้สำเร็จนี่คือเส้นเลือดและสีเขียวๆนี่คือต่อมน้ำเหลืองครับและนี่ก็คือภาพต่อมน้ำเหลืองในลำไส้ใหญ่
ใช่ครับแม้แต่ลำไส้ใหญ่ยังมีต่อมน้ำเหลืองเลยต่อมน้ำเหลืองมีทั่วร่างกายมากกว่าหกร้อยเส้นและมีน้ำเหลืองอยู่สี่ลิตรสี่ลิตรนี่เยอะมากนะอันนี้ครึ่งลิตรยังหนักเลยนะฮะสี่ลิตรจะหนักขนาดไหนครับน้ำเหลืองทั่วร่างกายมีอยู่สี่ลิตรถ้าต่อมน้ำเหลืองไม่ดีจะทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงล่ะครับลองคิดดู
นี่คือภาพต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายมีเยอะขนาดนี้ครับ
คำถามจุดเริ่มต้นของต่อมน้ำเหลืองเริ่มตรงไหนและสิ้นสุดตรงไหนใครรู้บ้างมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดด้วยเหรอดูกัน
มันเริ่มต้นจากปลายเท้าปลายมือและก็ปลายหัวครับและเวลามันไหลมันจะไหลเป็นเส้นทางเดียวจากปลายมือปลายเท้าจะรวมตัวและจากหัวเนี่ยรวมตัวมาอยู่ที่ตรงนี้ครับไหปลาร้าครับมันจะต่อกับเส้นเลือดดำ
แล้วต่อมน้ำเหลืองมีหน้าที่อะไรกันแน่คำตอบคือกำจัดสิ่งที่ตกค้างกำจัดสิ่งที่ไม่ใช้แล้วหรือสิ่งสกปรกออกจากร่างกายอย่าให้ตกค้าง
นี่คือภาพถ่ายของจริงนะครับนี่คือเส้นเลือดแดงและนี่คือเซลล์ต่างๆและตรงนี้คือท่อน้ำเหลืองครับเมื่อมีสิ่งที่เหลือหรือไม่ใช้แล้วก็จะถูกขับทิ้งลงในท่อน้ำเหลืองครับนี่ก็คือการขับทิ้งอยู่ครับ
เดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นภาพอีกรอบหนึ่ง
นี่คือท่อน้ำเหลืองและนี่ก็คือเส้นเลือดและนี่แต่ละอันแต่ละอันนี่คือเซลล์ในเซลล์เนี่ยมีอยู่สี่สิบล้านล้านเซลล์เซลล์จะผลิตของเสียออกมาและออกมาเป็นน้ำนี่คือของเสียและนี่ก็คือน้ำน้ำก็จะถูกถ่ายไปที่เส้นเลือดและไปที่ท่อน้ำเหลืองส่วนสิ่งสกปรกนี้มาจากไหนมาจากน้ำมันมาจากโปรตีนมาจากวิตามินที่เรากินเหลืออยู่สิ่งสกปรกนี่แหละจะถูกดูดไปที่ต่อมน้ำเหลืองแบบนี้ครับ
และถ้าต่อมน้ำเหลืองไม่ดีของเสียก็จะอยู่ในร่างกายไม่สามารถขับพิษออกนอกร่างกายพิษก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายเมื่อพิษอยู่ในร่างกายก็ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายที่ผ่านมาเราเรียนรู้หาของกินดีๆหาสารดีๆกินเข้าไปในร่างกายแต่คุณลืมคิดไปว่าเราต้องขับพิษที่ตกค้างในร่างกายออกไปด้วยเพราะอะไรครับเพราะถ้ามีพิษอยู่ในร่างกายหรือมีไขยะอยู่ในร่างกายเยอะเราจะเติมสิ่งดีๆสารอาหารดีๆเข้าร่างกายได้ไม่เยอะเพราะเราไม่มีพื้นที่พอครับถามว่ากินอะไรแล้วทำให้เราตกค้างในร่างกายเพื่อนๆรู้ไหมฮะกินเนื้อกินโปรตีนก็ตกค้างกินไขมันก็ตกค้างโดยเฉพาะในยุคนี้กินของทอดก็ตกค้างกินน้ำมันที่เป็นไขมันทรานส์ก็ตกค้างกินน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเทียมก็ตกค้างกินทุกอย่างตกค้างครับแม้แต่วิตามินที่คุณกินอยู่ก็ตกค้างครับเคยรู้ไหมว่าวิตามินตกค้างได้มันเป็นสารที่ตัวเล็กๆเราไม่สามารถใช้มือเข้าไปล้างออกได้ตัวที่ล้างออกได้คุณรู้ไหมมันคืออะไรครับที่ญี่ปุ่นกำลังฮิตอยู่เลยและผมกินอยู่ด้วยครับอยากรู้ไหมนี่ครับตัวนี้ครับนี่คือไฮโดรเจนครับข้างในเป็นอย่างนี้ฮะนี่คือน้ำไฮโดรเจนหายากผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะครับเพราะอะไรครับน้ำไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะทำไมไม่ขายในร้านสะดวกซื้อไม่ขายในห้างเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าบรรจุลงในขวดแบบนี้มันมีโมเลกุลที่เล็กมันจะระเหยออกบรรจุลงในขวดไม่ได้แล้วทำไมต้องเป็นน้ำไฮโดรเจนล่ะครับคำตอบก็คือสารที่ตกค้างไม่ว่าจะเป็นวิตามินอย่างที่ผมบอกตอนต้นไขมันวิตามินโปรตีนเนื้อทุกอย่างที่กินแล้วมันเป็นกากตกค้างตกค้างในเซลล์ไม่สามารถเอาออกได้ก็ทำให้เซลล์เนี่ยทำงานลำบากตัวที่ตกค้างศาสตร์ทางเคมีเขาเรียกว่า hydroxy radical หรือมีหน่วยทางเคมีว่า โอ เอช แล้วไอ้ โอ เอช เนี่ยนะฮะมันตกค้างเราเลยต้องใช้ H ซึ่งเป็นไฮโดรเจนซึ่งเป็นโมเลกุลที่เล็ก H บวก โอ เอช ก็เท่ากับ เอช ทู โอ ก็คือน้ำนั่นเองครับเรากินตัวเนี้ยเพื่อปรับสมดุลให้มันเป็นน้ำออกมาทางปัสสาวะออกมาทางเหงื่อสิ่งที่ตกค้างก็จะน้อยลงในร่างกายเรามีสิ่งตกค้างเยอะถึงทำให้เรามีโรคต่างๆป่วยเป็นโรคนู่นโรคนี่อย่างที่ผมบอกในตอนต้นแล้วก็เราจะเติมสารอาหารที่ดีก็เติมยากอีกเพราะมีสารตกค้างเยอะเราต้องเปิดพื้นที่ที่ตกค้างออกไปครับผมให้กินให้ดูนะครับ ซองเป็นอย่างนี้ครับสะบัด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  เทออกมาเป็นแบบนี้ครับเติมน้ำเข้าไป ซึ่งในนี้ครับมันคือน้ำไฮโดรเจนบวกนะซิลิก้าซึ่งมันทำให้อยู่ในร่างกายเรานานๆนะครับถามว่าฮิตไหมครับฮิตมากในประเทศญี่ปุ่นครับคุณหมอนักวิจัยแนะนำให้กินน้ำไฮโดรเจนจริงๆแนะนำให้สูดไฮโดรเจนด้วยซ้ำไปแต่การสูดไฮโดรเจนนั้นมันพกพายากและเครื่องนึงเป็นแสนราคาแพงก็เลยผลิตน้ำไฮโดรเจนขึ้นมาเวลาเราต้องการกินเราก็ผสมกินแต่ถ้าเราบรรจุอยู่ในขวดอยู่แล้วมันจะระเหยนะตอนนี้ที่เราพูดอยู่มันก็จะเริ่มระเหยระเหยระเหยนะแต่มีการผสมกับซิลิก้าทำให้เราอยู่ในร่างกายเราเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะช่วยเข้าไปล้างโมเลกุลในเซลล์เล็กๆของเราช่วยล้างให้ร่างกายเราสะอาดขึ้นกำจัดปฏิกูลต่างๆออกครับ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกล้าหรือคุณรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นปฏิกูลที่ตกค้างในร่างกายเรา มันมีอยู่แล้วแน่นอนครับแม้แต่เรากินวิตามินยังมีปฏิกูลครับการกินวิตามินดีเสริมสร้างในร่างกายเราแต่มันก็มีโมเลกุลเล็กๆตกค้างอยู่เหมือนเดิมครับอย่าให้ต่อมน้ำเหลืองทำงานหนักเพราะต่อมน้ำเหลืองเราทำงานหนักในยุคนี้กินของแปรรูปกินไขมันทรานส์กินเคมีเยอะทำให้ต่อมน้ำเหลืองทำงานหนักบางทีต่อมน้ำเหลืองอุดตันต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมีการกำจัดสิ่งสกปรกไม่พอมันจะมีการกำจัดพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆแต่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันทำงานหนักเกินเราจะสู้มันยากสู้ลำบากเพื่อที่จะช่วยให้ต่อมน้ำเหลืองมีการทำงานที่ดีขึ้นก็คือการกินพวกไฮโดรเจนพวกนี้แหละในยุคนี้คนรุ่นใหม่ก็ใช้วิธีแบบนี้ในการช่วยเหลือต่อมน้ำเหลืองครับและในประเทศไทยผมยังหากินแบบนี้ยากครับก็คือโอกาสนะครับทางประเทศญี่ปุ่นกำลังฮิตอยู่นะครับแล้วว่างๆเนี่ยผมเองผมกินตัวนี้ไม่พอครับบางทีไปสูดไฮโดรเจนที่โรงพยาบาลที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยเฉพาะสุภาพสตรีต้องการความสวยงามเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยนะครับและเพื่อนๆสนใจนะครับให้ทักมาที่ตรงนี้ครับถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้เขียนว่าสนใจสั่งซื้อน้ำไฮโดรเจนครับอีกทีนะครับถ้าสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบและเขียนว่าสนใจสั่งซื้อน้ำไฮโดรเจนครับ